ความลับบางอย่างไม่ได้อยู่ในตำราเรียน ไม่มีในหนังสือประวัติศาสตร์ แต่มันถูกกระซิบบอกต่อกันในหมู่คนที่กล้าเข้าป่าลึก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องจริงที่ไม่เคยมีใครรู้ เรื่องราวของคนคนหนึ่ง ที่เดินเข้าไปในดินแดนต้องห้าม สถานที่ที่มนุษย์ไม่มีสิทธิ์เหยียบย่าง นั่นคือ สุสานช้าง และสิ่งที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่แค่ชีวิต แต่เป็นเครื่องรางที่มีพลังจากสิ่งที่เหนือมนุษย์ นี่คือ ตำนานงากำจัด เรื่องราวเรื่องต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมือง อาทิตย์ หนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีอุดมการณ์ ถูกพ่อของตัวเองบังคับให้ลาออกกลางคัน เพราะถูกมองว่าเป็นพวกฝั่งซ้าย พ่อกลัวลูกชายจะเดือดร้อน จึงใช้อิทธิพลส่งตัวเขาไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เขาใหญ่ แต่ชีวิตที่นั่นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด หัวหน้าหน่วยชื่อพี่ดำ เป็นคนที่เกลียดชังพวกนักศึกษาเข้าไปถึงไขกระดูก เขาประกาศตัวว่าเป็นพวกกระทิงแดง และมักจะกลั่นแกล้งอาทิตย์อยู่เสมอ ไอ้หนูนักศึกษา วันนี้มึงไปลาดตระเวนกับพวกตชดที่เขตชายแดนซะ อันตรายดีนะ อย่าตายล่ะ พี่ดำจงใจส่งอาทิตย์ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อันตรายที่สุดเป็นประจำ หวังจะให้เขาถอดใจหรือเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าการถูกทรมานแบบนี้ตลอดสองปีทำให้อาทิตย์กลายเป็นคนที่มีทักษะการเอาตัวรอดในป่าสูงมาก เขาจำเส้นทางได้แม่นยำ รู้จักพฤติกรรมสัตว์ร้าย และได้รับความเคารพจากทหารตชดที่ร่วมงานด้วย จนกระทั่งวันนั้นมาถึง ธันวาคม ปีที่สามของการทำงาน ช่วงฤดูหนาว มีรายงานว่าช้างพลายตัวใหญ่ตกมัน บุกทำลายบ้านเรือนชาวบ้านบริเวณรอยต่อป่า หน่วยงานจึงจัดทีมขึ้นมาเพื่อไล่ต้อนช้างกลับเข้าป่าลึก ณ จุดเกิดเหตุ สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทุกคนสะท้าน ดูสิ คราบน้ำมันเนี่ย กลิ่นเหม็นเหมือนกะปิเน่า นี่มันช้างตกมันจริงๆ ทุกคนเตรียมกระสุนจริงไว้ มันอันตรายมาก หัวหน้าชุดสั่งให้วางแผนตีกรอบเป็นรูปเกือกไม้ แบ่งกำลังออกเป็นห้าชุด อาทิตย์ถูกส่งไปอยู่ชุดที่อยู่ริมสุดของวงล้อม พวกเขาค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเป้าหมาย จนกระทั่ง เสียงช้างร้องดังสนั่น น่ากลัวมาก มันตรงนี้ ระวัง ช้างพลายตัวใหญ่สูงเกือบสามเมตร พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ งาที่เหมือนหอกยาว มันไม่หนีไปข้างหน้าตามแผน แต่มันหันกลับมาพุ่งใส่ชุดของอาทิตย์โดยตรง วิ่ง วิ่งเร็ว ทั้งห้าคนแตกกระเจิงหนีกันคนละทิศละทาง เสียงช้างคำรามดังก้องตามหลัง เสียงกิ่งไม้หักโครมคราม อาทิตย์วิ่งเต็มที่ไม่กล้ามองหลัง จนกระทั่งสะดุดรากไม้ล้มลงกับพื้น เมื่อลุกขึ้นมา มันเงียบ เงียบสงัดจนน่ากลัว เขาหันมองรอบตัว รู้สึกหัวใจเย็นวูบ นี่คือไหน ป่าดงดิบที่มืดมิดจนแทบมองเห็นอะไรไม่ได้ ต้นไม้ใหญ่ทึบแน่น และเสียงสัตว์ป่าที่เริ่มโหยหวนในราตรี อาทิตย์พลัดหลงในป่าเขาใหญ่ ตอนนี้เวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้ว
อาทิตย์พยายามสงบสติ เขาระลึกถึงทักษะที่ได้เรียนรู้มา ต้องหาแหล่งน้ำ ถ้าเดินตามลำธารจะไปเจอเหวนรก จุดที่เขารู้จักเส้นทางกลับฐาน เขาเดินตามเสียงน้ำไหล ใจกระทบกระเทือน เพราะรู้ดีว่า ตอนกลางคืนในป่าแห่งนี้ มีอะไรน่ากลัวมากกว่าเสือโคร่งและเสือดาวเสียอีก นั่นคือ ฝูงหมาใน สัตว์ที่ล่าเหยื่อเป็นฝูง โหดเหี้ยม ไร้ความปราณี ไม่ยอมปล่อยเหยื่อที่ถูกจับตามองไปได้ เมื่อมาถึงน้ำตกเหวนรก อาทิตย์กำลังจะรู้สึกโล่งใจ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงมัน เสียงประกอบหาหมาใน หอน ขู่ หัวเราะเยาะ น่าสะพรึงกลัว ตาสีเหลืองระยิบวาบในความมืดทีละดวง สองดวง สามดวง สิบดวง ฝูงหมาในออกล่ารอบกลางคืน และพวกมันกำลังล้อมวงเขาอยู่ ไม่ ไม่นะ อาทิตย์วิ่ง วิ่งกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง เสียงฝีเท้าพวกมันตามมาอย่างใกล้ชิด เขาเห็นเนินดินสูง จึงปีนขึ้นไปอย่างเต็มที่ จับกิ่งไม้ใหญ่ปีนขึ้นไป เมื่อขึ้นไปถึงบนกิ่งไม้ เขามองลงมา และก็แทบหัวใจวาย สิ่งที่เขาปีนขึ้นมาไม่ใช่เนินดิน มันคือร่างของช้างพลายตัวใหญ่ที่กำลังนอนหลับอยู่ ตัวเดียวกันกับที่พวกเขาไล่ตามมา ก่อนที่อาทิตย์จะตัดสินใจได้ว่าจะทำอะไร ช้างพลายก็ลืมตาขึ้น มันส่งเสียงคำรามดังสนั่น ยืนขึ้น และกระทืบฝืนอย่างแรง ฝูงหมาในแตกกระเจิงหนีไปทันที ช้างพลายมองขึ้นมาที่อาทิตย์บนต้นไม้ แต่แล้วมันก็นอนลงอีกครั้ง เหมือนปกป้องเขาจากภัย อาทิตย์ต้องค้างคืนบนต้นไม้ กอดกิ่งด้วยความกลัวทั้งต่อช้าง และฝูงที่อาจกลับมา เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยุดนิ่ง จนกระทั่งใกล้รุ่งสว่าง ตีสี่ ช่วงที่มืดที่สุดก่อนอรุณ อาทิตย์ได้ยินเสียงเรียก ลูกหลาน ลงมาได้แล้ว เขาสะดุ้ง มองลงไปพบชายชราในชุดแต่งกายแบบชาวกุย ถือคบเพลิงยืนอยู่ข้างๆช้างพลาย ช้างตัวนั้นมีเชือกประกำคล้องคอ นอนสงบเสงี่ยม เหมือนถูกฝึกมาอย่างดี ท่าน ท่านเป็นใคร ข้าชื่อไถ่ทอง คนเก่าในป่านี้ ข้าจะพาลูกหลานออก ตามข้ามา อาทิตย์ไม่มีทางเลือก เขาลงจากต้นไม้ และเดินตามคุณปู่ไทยทองพร้อมช้างพลายตัวใหญ่ การเดินทางเป็นไปอย่างแปลกประหลาด พวกเขาไม่ได้เดินตามทางสัตว์ปกติ แต่ปีนขึ้นเนินผาสูงชัน ผ่านเส้นทางที่อาทิตย์ไม่เคยเห็นมาก่อน และที่แปลกกว่า บรรยากาศเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง มีแต่เสียงฝีเท้าของพวกเขา ไอหมอกลอยปกคลุมพื้นดินหนาทึบ คุณปู ที่นี่คือไหนครับ ที่นี่มิใช่สถานที่ที่มนุษย์ควรเข้ามา แต่ลูกหลาน โชคดีได้พรายช่วยชีวิต พวกเขาเดินต่อไป นาน นานมาก จนกระทั่งมาถึงหน้าผา เหวนรก
ณจุดนั้น คุณปู่ไทยทองหยุด ช้างพลายหันมาหาอาทิตย์ มันมองเขาด้วยดวงตาที่เหมือนมีความเข้าใจ แล้วมันก็ยกขาหน้าขึ้นสูงหืมและโถมตัวลงมา งาทิ่มลงกับพื้นดินตรงระหว่างขาของอาทิตย์ที่ล้มลงด้วยความตกใจ เสียงกระทบดังสนั่น ฝุ่นกระจาย เมื่ออาทิตย์ลืมตาขึ้น มีอะไรบางอย่างตกอยู่ข้างๆ เศษวัตถุสีขาวขุ่นคล้ายหิน ขนาดเท่าฝ่ามือ เก็บไว้ แล้วนำไปถวายพระที่วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ บอกพระว่าข้าฝากมาถวายจำได้ไหม ได้ได้ครับ แต่ และอีกอย่าง อย่าเดินตามข้ากับพรายต่อไป แม้แต่ก้าวเดียว ถ้าไม่อยากตาย ทางข้างหน้าไม่ใช่ทางของมนุษย์อีกแล้ว คุณปู่ไทยทองและช้างพลาย เดินหายเข้าไปในม่านหมอกหนาแน่น ภายในไม่กี่วินาที พวกเขาหายไปราวกับไม่เคยมีตัวตนมาก่อน อาทิตย์นั่งอึ้งอยู่คนเดียว กุมก้อนหินสีขาวไว้แน่น ไม่นาน ทีมค้นหาก็มาเจอเขา พวกเขาออกตามหามาตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากนั้น อาทิตย์ทำตามสัจจะที่บนไว้ เขาบวช และไปบวชที่วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ตามคำสั่งของคุณปู่ไทยทอง คืนแรกที่กุฏิมีพระรูปหนึ่งเดินมาหา ท่านมารับของที่โยมไทยทองฝากมาใช่ไหม อาทิตย์ตกใจ เพราะเขายังไม่ได้บอกอะไรใครเลย พระท่านนั้นยิ้ม นั่นคืองาหิน จะพบได้เฉพาะในพรายที่มีบารมีสูง เทียบเท่าช้างศึกคู่พระบารมีในสมัยโบราณ ข้าจะทำเป็นเครื่องรางให้ หลังลาสิกขา หลวงพ่อได้มอบตะกรุดที่ทำจากงาหินนั้นคืนให้ นี่คืองากำจัด เมื่อใดที่ท่านเข้าป่า ให้สวมไว้ ถ้าเกิดภัยอันตราย ให้ระลึกถึงพรายไทยทอง ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัย ตั้งแต่นั้นมา อาทิตย์ไม่เคยถอดงากำจัดออกแม้แต่วัน และมันได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายครั้ง รวมถึงครั้งที่เขาวิ่งฝ่าฝูงช้างที่กำลังระห่ำเพื่อไปกระชากลูกน้องที่เกือบจะถูกเหยียบตายได้สำเร็จ นี่คือตำนานที่เล่าขานกันในหมู่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เรื่องจริงที่ไม่เคยมีใครรู้ จนกระทั่งวันนี้